เอาละครับผมก็กราบสวัสดีกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะ พบกับพี่บังสุดหล่ออีกแล้ว มา วันนี้เป็นยังไงกันบ้างทุกคน ใครที่เล่นตามพี่บังเป็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์หน่อยนะ พี่บังอยากรู้มากเลยว่าเป็นยังไงอะช่วงนี้ มา เดี๋ยวเรามาอยู่กันในเกม อะไรดีเนี่ย จะพูดภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยดีอะไม่เก่งสักภาษาเลยอะยังไงวิธีแห่งกิเลนละกัน มา เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยดีกว่า เอาไหมทุกคน เดี๋ยวเราไปดูที่ตารางการจ่ายเงินรางวัลก่อนดีกว่า เผื่อคนที่เข้ามาใหม่แล้ว อยากทราบว่าตารางการจ่ายเงินมีอะไรมั่งนะ มา อย่างแรกนะครับผมคือ scatter นะ scatter ในที่นี้ก็คือ ถ้าเราสะสมได้ครบ 4 อันน่ะ เราจะได้เข้า free spin นะจ๊ะ หรือมีวิธีหนึ่งคือการซื้อ feature นะจ๊ะ แต่การซื้อ feature เราต้องมีการลงทุนกับมันหน่อย แต่ผลกำไรในนั้นอาจจะไม่เท่ากับการที่ได้ scatter นะ ต่อมานะครับผมก็เป็น Y นะ Y ในที่นี้ก็คือถ้ามีตัวนี้ไปเชื่อมกับแถวแถวอื่นอ่ะ มันจะทำให้ตัวที่ขาดอ่ะ มันครบและสามารถยกกระดานได้เลยนะ ตัว Y ตัวนี้สำคัญมากนะ ต่อมาก็คือคางคกทองนะจ๊ะ คางคกทอง คือรางวัลที่ใหญ่ที่สุดนะจ๊ะ ไล่ลงมาก็คือเป็นเรือสำเภาโอ่งทอง ผักกาดถุงเงินและก็เหรียญนะจ๊ะ รางเหรียญนี่คือรางวัลที่เล็กที่สุดนะจ๊ะ แต่ทุกรางวัลคือสำคัญนะ มา ต่อมานะ เดี๋ยวเราจะมาเล่น bet อะไรดี ขอสัก bet 10ละกัน ขอประ bet 10ละกัน ล้างหน้ากันไปก่อน ขอล้างหน้ากันไปก่อนละกัน มา ยังไงวายดึงสิจ้า โอ่งอีกไหม ไม่เข้าแหมนึกว่าโอ่งจะเข้า วิบังเปิดปิดสลับโบไปเลยเนี่ย เปิดบางทีเผื่อมันจะใช้ได้นะเขาเรียกสูตรสลับเบ็ดนะจ๊ะสูตรสลับโบสลับเบ็ดอีกแล้วโอ้โห พี่บังเคซี่ ไปสิจ๊ะ ยังไงต่อ ยังไงต่อ 3,503.50 โอ้โห ให้ทำไมจุด50ให้มาเต็มบาทเลยดีกว่า เดี๋ยวเขาหาว่าพี่บังไม่เต็มบาท มา ถ้าใครอยากตามพี่บังนะ ลองดูได้นะ บอกเลยอาจจะเป็นโอกาสของคุณในการเล่นนะ บอกเลย เพราะพี่บังตอนนี้พี่บังลองมาปรับลองมาเล่นลองมาใช้ดูอ่ะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ การเล่นการอะไรอ่ะ ว่าบางทีพี่บังนะพี่บัง เล่นๆเนี่ย ทั้งมีถอนมั่งได้มั่งเสียมั่งแต่ทุกครั้งที่ได้เราก็ต้องหยุดนะจ๊ะ แต่ถ้าใครยังฝืนอยู่คราวเนี้ยมันถ้าได้ก็คือได้ถ้าไม่ได้ก็คือเราจะเสียนะแต่ไม่ต้องเสียใจนะ แต่ไม่ต้องเสียใจนะเพราะยังไงทุกๆเกมมันจะมีสูตรของมันอยู่แล้ว ลองมาดูกันได้นะ เพราะบางทีอ่ะมารีสูตร bet ต่ำ bet สูงกันอีกอ่ะ พี่บังเคยเล่นนะสูตร bet สูงนะเขาบอกว่าสูตร bet สูงว่าดีพี่บังเลยเล่นโชว์โอ้โห แตกเกือบ เยอะอะแตกเกือบแสนอะ จะเชื่อพี่บังก็ได้นะแต่ถ้าไม่เชื่อก็ลองเล่นเหมือนพี่บังดู ทุกครั้งในการเล่นอ่ะมันจะมีเปอร์เซ็นต์ของมันให้เราเห็นอยู่แล้วว่าเกมไหนที่ว่ามัน top form นะ มา วายดิวายมันดึงอีกแล้วเหรียญอีกแล้ว โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยอีก5ไม้สุดท้ายแล้วปิดโบหน่อยดีกว่า ปิดโบมันหน่อย สงสัยโบมันเยอะ โบมันเยอะจัด โบมันเยอะจัดไม่เคยเลยอ่ะไม่เคยให้เห็นเลยอ่ะ โบมันเยอะจัดเหรอ สลับหน่อยสลับหน่อย สลับหน่อย สลับหน่อย ยังไงอีก เนี่ยเห็นไหมเราขาดวายไม่ได้จริงๆนะบางทีอ่ะ เมื่อกี้ scatter มีแค่2ตัวเอง ถ้าครบ4ตัวนี้เข้าฟรีชิวๆเลยนะเนี่ย จัดไปดิ ยังไงอีกจะถึง 50,000 ไหมวันนี้จะถึงอยู่แล้วชิวๆดิ นะ ยกกระดานโอ้โห บอกเลยว่าเจ๋ง นะบอกแล้วเรามีวายทุกอย่างก็จบ มาเลยไม้สุดท้ายแล้วเดี๋ยวพี่บังจะไปก่อนแล้วพี่บังได้ทุนมาแล้ว บางทีพี่บังเล่นเกมอื่นๆนะโอ้โหทุนหายกำไรหด มาจบที่พี่กินเลนะโอ้โหจัดไปดิ ยังไงอีก705 บาทเหลือไม้สุดท้ายแล้วจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันยังไงอีก วายดึงยังไงอีกโอ้โห บอกเลย จบสวยๆนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับพี่บังกันได้นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่บังขอไปก่อนนะทุกคนสวัสดีจ้า